ปัญหายาเสพติดฮะปัญหาเดิมๆคลั่งบ้ายาแบบนี้พยายามจะปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมดแล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นเยอะอันนี้เกิดขึ้นเรื่องวุ่นๆที่สงขลาฮะเขาคลั่งยาเสพติดไปทำร้ายชาวบ้านแล้วไปเอาปืนชาวบ้านมาไม่ได้จบแค่นั้นครับตามไปก่อเหตุเพิ่มชิงรถไล่ยิงชาวบ้านเพิ่มอีกด้วยครับ ทำให้เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมลองดูนี่เมื่อวานต้องระดมกำลังกันนะฮะซุ่มไปปิดล้อม เพื่อจะจับกุมผู้ชายคนหนึ่งเขาอยู่ในอาการคลั่งยา เพราะเสพยาบ้ามาฮะผู้ชายคนนั้นก่อเหตุเสร็จปุ๊บนี่มาหลบซ่อนตัวอยู่ในกระท่อม นี่คือไร่มันสำปะหลังในตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สังเกตดูยุทธวิธีเจ้าหน้าที่ไม่บุ่มบ่ามฮะ
ค่ะ
ค่อยๆเข้าไปเนี่ยวางแผนย่องเงียบๆเกาะกลุ่มกันแบบนี้เพราะผู้ชายคนนั้นเขามีอาวุธด้วย
อืม ค่ะ
มีอาวุธเสร็จแล้วยังคลั่งอีกไม่รู้จะคุมตัวเองได้หรือเปล่า มีคุณแม่ของ ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
นี่มาช่วยกันจับกลุ่มแบบนี้ ได้จังหวะปุ๊บบุกเข้าไปรวบตัวได้สำเร็จฮะเข้าไปชาร์จเลย ยึดปืนลูกโม่.38นะครับคนก่อเหตุหนุ่มคลั่งยารายนี้ชื่ออัครพลวัย25ฮะโอ้โหคุยไม่รู้เรื่องวกวนไปมาเหมือนกับคนเมายา
ค่ะ
นะเสพยามา แล้วรับสารภาพว่าก่อนก่อเหตุเนี่ย จัดยาบ้าไป10 เม็ดโอ้โห 10 เม็ดเนี่ยฮะ
อืม โอ้
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไปดำเนินคดีทีนี้เหตุการณ์มันต่อเนื่องครับ19 กันยายนช่วงประมาณตี 5เนี่ยอัครพล เขาบุกเอาไม้ไปทุบตีชาวบ้านชาวบ้านเขาไปนอนรอน้ำยางที่กระท่อมไงฮะไปกรีดยางตอนเช้ามืดแบบนี้
ค่ะ
แล้วพยายามเจอรื้อค้นทรัพย์สินอัครพลเจอปืนนะของชาวบ้านก็ยื้อแย่งกัน แล้วหลังจากนั้นก็เลยชกชาวบ้านคนนั้นแหละจนสลบฮะเอาปืนของชาวบ้านไป นะฮะอันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอจะนะนะครับ หลังก่อเหตุอัครพลขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีและทีนี้ข้ามอำเภอละ มาที่ตำบลพิจิตรอำเภอนาหม่อมฮะ ไปก่อเหตุซ้ำคุณผู้ชม เอาปืนที่ได้มาเนี่ยไปชิงมอเตอร์ไซค์และยังแบบยิงปืนขึ้นฟ้าไป2 นัดสั่งชาวบ้านให้จอดรถนะครับ ชาวบ้านก็เร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์หนีอัครพลเนี่ยมันก็เลยใช้ปืนไล่หลังยิงใส่ไปอีก1 นัดครับดีนะกระสุนไม่โดนชาวบ้านเขาแต่ก็มีคนได้รับลูกหลงนะฮะบาดเจ็บไป2 ราย คือคุณสาลีวัย61 ปีและคุณวันเพ็ญเนี่ยวัย62 ปีนะฮะ หลังจากนั้นอัครพลถึงหนีมาหลบซ่อนตัวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่กระท่อมกลางไร่มันเนี่ยครับ ทีนี้แม่ที่เดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟัง บอกตั้งแต่ต้นวันเกิดเหตุ19 กันยาเนี่ย อัครพลเขาก็อาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานชายนะฮะ ส่งหลานชายเสร็จปุ๊บ ไม่รู้ขี่รถหายไปไหนคือมาทราบอีกทีคือเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ลูกชายเกิดอาการคลั่งและไปก่อเหตุแบบนี้แล้วนะครับ
อืม
ก็เลยมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะฮะเพื่อพยายามจะมาเกลี้ยกล่อมลูกชายและสาเหตุแม่ยอมรับเลยมันก็เป็นเพราะยาบ้า10
อืม
เม็ดนั่นแหละครับ
ค่ะ ตัวเองไม่อยู่ไงถ้ามันเล่นเยอะเกินไปมันเกินโควต้า
อืม อืม
แม้แต่แม่มันก็เคยทำร้ายแม่มาแล้ว เคยติดคุกออกมาเมื่อปี64 65 64
ติด ติดข้อหาอะไรแม่
ลักขโมย
อืม
มัน ชกไปอ่ะมันชกเลยนะ แต่ว่าคือใจจริงของแม่นะบอกตรงเลยว่า ถ้ามันเกิดว่าวันนี้มันเกิดต่อสู้นั้นคือให้เจ้าหน้าที่ก็วิสามัญไปแล้ว
อืม
คือมันจะได้โล่งใจไปซะเลยไม่ต้องนอนผวากลางคืน
คุณผู้ชมลองคิดดู
อ๋อ
คนที่เป็นแม่คนน่ะ ขนาดพูดแบบเนี้ย
อืม
คือถ้าเจ้าหน้าที่วิสามัญน่ะเขาโล่งใจแล้วล่ะ
ใช่
แสดงว่าอะไรฮะปัญหาที่ลูกชายก่อมาเนี่ย
อืม
มันหนักมันทำให้เครียดมันทำให้เกิดปัญหาตามมาเยอะ
ค่ะ
ไม่มีใครอยากให้ลูกตายแต่คุณแม่คนนี้พูดเลยถ้าเจ้าหน้าที่วิสามัญเนี่ย
อืม
จะโล่งใจ
ค่ะ
แต่ในเมื่อไม่ได้วิสามัญคุณแม่ขออย่างหนึ่งได้ไหมนี่ลูกนะ
อืม ค่ะ
ขอให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลย
เออให้มันไปอยู่ในคุกนั่นแหละ
แม่จะได้สบายใจ
โอ้
สังคมจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับคุณแม่ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ขอโทษสังคม
ค่ะ
คนที่ได้รับผลกระทบจากลูกชายเขาโดยเฉพาะคนที่บาดเจ็บนะฮะมี 2 รายด้วยกันที่โดนคมกระสุนเข้าไปครับ
อืม ค่ะ ใช่พอใครเป็นทาสยาคนที่น่าสงสารคือคนที่อยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะแม่จากเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ